เมื่อลูกค้ามาดูรถแล้วบอกเครดิตด
สีวัสดีครับลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนครับ
มีรุ่นไหนมั่งครับผมแนะนำหน่อยสิ
เดี๋ยวพาไปดูครับผม
ทั้งหมดนี่ดาวเท่าไหร่ฮะ
ทางร้านจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ขับฟรี3 เดือนครับ
อ๋อฟรีดาวใช่ไหมสามงวดสามงวด
ฟรีนะครับ คือออกรถไม่ได้ใช้เงินเลย
ไม่ใช้เงินตั้งบาทเลยใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ครับผม
ดีแล้วดีแล้ว
ชอบคันไหนเดี๋ยวผมไปเอากุญแจมาให้ครับ
เอาคันเขียวดีกว่าคันเขียวคันเขียว
เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับเป็นไงพี่ชอบไหมครับ อ๋อได้ครับพี่เดี๋ยวไปเอาให้ครับเป็นไงพี่ชอบไหมครับผม
ก็ชอบนะขอดูคันนี้ได้ไหม
คันนี้โอเคได้ครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้นะพี่นะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้นะพี่นะ เป็นไงครับพี่
สวยทุกคันเลยเนาะ
หรือว่าพี่ผู้ชายจะลองเช็คเครดิตดูก่อนก็ได้นะครับ
เฮ้ยเครดิตผมดีเครดิตผมดี ไม่ต้องกลัวดีจริงๆไม่ดีให้ซื้อสักทีเลย ไม่ดีให้ซื้อสักทีเลย เอาเลยน้องจัดได้เลย
สวัสดีครับลูกค้า ขอบัตรประชาชนครับ
อ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเครดิตลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขธนาคารนะครับ ฮะอะไรนะ
ไม่ดีให้ซื้อสักทีเลย ไม่ดีให้ซื้อสักทีเลย บ้า